สวัสดีนักเรียนม หนึ่ง ครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสุดท้ายนะครับของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ แล้วก็เป็นคลิปสุดท้ายของการหยุดเนื่องในสถานการณ์โควิดของเรานะครับ ที่หยุดไปหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็เป็นคลิปที่สามและสำหรับงานสำหรับในการหยุดครั้งนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาพาทำนะครับ พาทำเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเหมือนเหมือนเคยนะครับ ก็ในโจทย์นี้นะครับก็จะเป็นข้อที่เจ็ดแล้วนะครับ ข้อที่เจ็ดนี้นะครับ โจทย์บอกว่านะครับสองส่วนสามของนักเรียน ของนักเรียนในห้องหนึ่งนะครับ เป็นนักเรียนหญิง ถ้ามีนักเรียนหญิงในห้องอยู่ทั้งหมดสิบแปดคน นักเรียนในห้องนี้มีกี่คนนะครับ แน่นอน อยากหาว่านักเรียนในห้องนี้มีกี่คนใช่ไหมเราก็จะให้นักเรียนในห้องนี้เนี่ยแทนด้วยตัวแปร x นักเรียนในห้องนี้แทนด้วยตัวแปร x ไป นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาวิเคราะห์โจทย์ตามในแต่ละบรรทัดตามเงื่อนไขที่เขาให้มาแล้วเราค่อยๆเขียนออกมาเนาะ ทีนี้โจทย์เนี่ยเริ่มต้นเขาบอกว่าสองส่วนสามของจำนวน คนในห้องนี้เป็นนักเรียนหญิง นั่นหมายความว่าอะไรสองส่วนสามของของนี่ก็คือคูณใช่ไหมคูณกับใครจำนวนนักเรียนในห้องหนึ่งก็คือคูณกับ x นั่นเองก็จะเป็น สองส่วนสาม x เนี่ยเป็นนักเรียนหญิง อ่าเป็นนักเรียนหญิงนะครับเป็นนักเรียนหญิง แล้วนักเรียนหญิงมีเท่าไหร่จากโจทย์บอกว่ามีนักเรียนหญิงอยู่สิบแปดคนนั่นเอง เพราะฉะนั้น มีนักเรียนหญิงสิบแปดคน ดังนั้นเราก็จะได้สมการว่าสอง อ่าสองส่วนสาม x นะครับหรือว่า สอง x ส่วนสามเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับสิบแปดนั่นเองเพราะมันคือนักเรียนหญิงไงอ่าเป็นก็คือเท่ากับเนาะนักเรียนหญิงก็คือมีสิบแปดคนก็จะได้สมการออกมาแบบนี้แล้วพอได้สมการแล้วเราก็เริ่มแก้เลยครับถ้าเจอแบบนี้ทำยังไงก่อนก็ย้ายสามขึ้นไปไปคูณเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ สอง x เนี่ยเท่ากับ สิบแปดนะครับคูณกับสามอ่าสิบแปดคูณสามเป็นเท่าไหร่สิบแปด สามเป็น ห้าสิบสี่นั่นเองเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า x เนี่ยเท่ากับ ห้าสิบสี่ย้ายสองลงมามาหารนะครับก็จะเป็นห้าสิบสี่ส่วนสอง อ่าก็จะเป็นห้าสิบสี่ส่วนสองนั่นเองดังนั้น x ก็จะเท่ากับสอง หนึ่ง สอง สอง สี่ สอง สองเป็นสี่เศษหนึ่งก็จะเป็นยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้น x คืออะไร x คือจำนวนของนักเรียนในห้องนี้ถูกไหมครับ x คือจำนวนนักเรียนของในห้องนี้เวลาเราตอบเราก็ตอบว่านักเรียนในห้องนี้มี ยี่สิบเจ็ดคนนั่นเองอ่ามียี่สิบเจ็ดคนนะครับเสร็จแล้วหนึ่งข้อด้วยความรวดเร็วเนื่องจากโจทย์ไม่ซับ โจทย์ไม่ซับซ้อนนะครับก็ได้ละหนึ่งข้อนะครับมียี่สิบเจ็ดคนอ่า นะครับต่อไปแล้วก็จะไปดูโจทย์ข้อต่อไปนะครับอือฮึ อาจจะเร็วนิดนึงเนี่ยก็ย้อนกลับมาฟังอีกรอบแล้วกันเนาะนะครับ โจทย์ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่แปดนะครับ โจทย์บอกว่า ต่อนะครับ ต่อและต่อ ต่อ ต่อและต้อนะครับ สะสมเงินไว้ซื้อของขวัญวันเกิดให้แม่นะครับ ให้คุณแม่ หลังจากนำเงินของแต่ละคนที่สะสมไว้มารวมกันนะครับ แล้วก็ไปซื้อของขวัญ นะครับ เป็นเงินหกร้อยยี่สิบบาท ก็คือของขวัญเนี่ยราคาหกร้อย ของขวัญราคาหกร้อยยี่สิบ หกร้อยยี่สิบบาท รวมกันก็คือเอามาบวกกันถูกไหมบวกกันและต้อกับต่อเนี่ย ต่อกับต้อเนี่ยเอามันมาบวกกัน แล้วก็เอาไปซื้อของให้แม่ราคาหกร้อยยี่สิบบาท ซื้อเสร็จแล้วครับ เกิดอะไรขึ้น เหลืออยู่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท ถ้าต่อ นะครับ สะสมเงินได้ร้อยสี่ สี่ร้อยสี่สิบบาท อยากหาว่าต้อสะสมเงินได้เท่าไหร่ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ ให้ x นะครับ แทน ให้ x แทนจำนวนเงินของ จำนวนเงินของต่อ ของต้อนะครับ จำนวนเงินของต้อ แทนจำนวนเงินของต้อนะครับ ซึ่งจากโจทย์เขาบอกว่านำเงินมารวมกัน แล้วก็ไปซื้อของนะครับ นำเงินมารวมกันไปซื้อของ แล้วเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท นั่นหมายความว่าอะไร เขาหมายความว่าเอาเงินของต่อ เนี่ยนะครับ เอาต่อไม่ใช่ เอาเงินของต้อ เอาเงินของต้อบวกกับเงินของต่อ แล้วก็ไปไปซื้อของต่อต่อไม่เอก อ่ะเงินเงินของต่อนะครับ ไปซื้อของซื้อของก็คือต้องเอาไปลบใช่ไหม ลบเท่าไหร่ ลบสอง ลบ ลบราคาของ ราคาของก็คือ หกร้อยยี่สิบ อ่ะ ลบกับราคาของ อ่ะ เขียนไปก่อน เขียนเป็นตัวหนังสือไปก่อน ราคาของแล้วจะต้องเหลือเท่าไหร่ เหลือหนึ่งร้อยสามสิบห้า อ่ะ เหลือหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ เหลือหนึ่งร้อยสามสิบห้า แต่ว่าต่อ ต่อเนี่ยสะสมเงินได้สี่ร้อยสี่สิบบาท เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สมการว่าต้อ ต้อเนี่ยเราให้แทนด้วยตัว x ใช่ไหม ใช่ไหมครับ x บวกกับเงินของต่อก็คือสี่ร้อยสี่สิบบาท แล้วก็ไปลบกับราคาของ ราคาของคือหกร้อยยี่สิบบาท เหลือหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท นั่นเอง โอเค ทีนี้ตัวเลขที่อยู่ฝั่งนี้แล้วก็ดำเนินการได้จะมาลบกัน ร้อยสี่ สี่ร้อยสี่สิบ ลบ หกร้อยยี่สิบ นี่มีเงินอยู่เท่านี้ แต่นี่นี่เท่านี้ เพราะฉะนั้นติดลบเนาะ ก็จะได้ x เท่ากับ อ่า ลบกันแล้วนะครับ ก็จะได้ลบหนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเอง อ่า เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบห้า จากนั้นก็ได้ลบหนึ่งร้อยแปดสิบ มาทำอะไรตรงนี้มาบวกใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ เหลือ x ก็จะได้ว่า x เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ บวกกับหนึ่งร้อยแปดสิบ ดังนั้น x นะครับ ก็จะเท่ากับ สามร้อยสิบห้า นั่นเอง พอรายได้ x สามร้อยสิบห้า ดังนั้นก็สรุปได้ว่าต้อนะครับสะสมเงินได้ สามร้อยสิบห้า บาทนั่นเอง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ค่อยๆค่อยๆวิเคราะห์ไปตามเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ค่อยๆเขียนมันออกมาให้มันเป็นสมการให้ได้ จากนั้นก็แก้สมการและพอพอเขียนออกเป็นสมการได้เนี่ยก็จะเริ่มแก้ง่ายแล้วนะครับ ต่อมาครับต่อมาข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายข้อที่เก้านะครับ ข้อที่เก้านะครับ โจทย์บอกว่า นาย นายชมนะครับนายชมเลี้ยงไก่ไว้มากกว่านายชูอยู่ห้าร้อยตัว ปรากฏว่า คำว่ามากกว่านี้เนาะ มีคำว่ามากกว่าที่เป็น keyword สำคัญเนาะ ปรากฏว่าสามในห้าของจำนวนของของจำนวนนายชูของไก่จำนวนนายชูเท่ากับครึ่งหนึ่งของ จำนวนไก่ของนายชม จงหาว่านายชูและนายชมเลี้ยงไก่คนละกี่ตัว โอเค ทีนี้ เราดูว่าใครเราจะให้ใครเป็นตัวแปร x นะครับ อ่าเท่าที่ดูเราเจอว่ามากกว่านายชูสามในห้าของไก่นายชู เพราะฉะนั้นนายชูก็น่าจะเป็นคำ keyword สำคัญเนาะที่เราจะต้องกำหนดให้เป็นตัวแปร เพราะว่าไปเกี่ยวข้องกับคนอื่น อ่าเพราะฉะนั้นเขาจะให้ x นะครับเท่ากับแทนจำนวนไก่ที่นายชูเลี้ยง จากโจทย์ที่บอกว่านายชมเลี้ยงไก่มากกว่านายชูห้าร้อยตัว แสดงว่า ไก่นายชู สมมติไก่ไก่นายชม ไก่นายชูมี x ตัว แต่นายชูเยอะกว่าก็ต้องบวกเพิ่มเข้าไปเท่าไหร่ บวกเพิ่มไปห้าร้อยก็แสดงว่านายชมเลี้ยงไก่อยู่ x บวกห้าร้อยตัวนั่นเองนะครับ x บวกห้าร้อยตัวนั่นเอง ทีนี้บรรทัดต่อมาที่ครูวงกลมไว้ตรงนี้สามในห้าของจำนวนของนายจำนวนไก่ของนายชูคือยังไง สามในห้าของจำนวนไก่ของสามในห้าก็คือ สามส่วนห้านั่นเอง ของก็คือคูณคูณกับไก่ของนายชู ไก่นายชูคือตัวแปร x เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นสามส่วน ห้า x อ่ะก็จะได้เป็นสมการตัวนี้ออกมานะครับว่าไก่นายชูเนี่ยเป็นเท่านี้นะครับ จากประโยคนี้ได้ตัวนี้ออกมา ต่อมาเขาบอกว่าเท่ากับ เท่ากับครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของจำนวนไก่ของนายชม ครึ่งหนึ่งคือยังไง ครึ่งหนึ่งคือหารสองใช่ไหมหารสองหรือว่าคูณด้วยหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ หรือคูณด้วยหนึ่งส่วนสองอ่าหนึ่งส่วนสองคูณกับใครของไก่ของนายชม ไก่ของนายชมก็คือ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองคูณกับ x บวก ห้าร้อยแบบนี้นั่นเอง ซึ่งสองบรรทัดนี้เป็นยังไงฮะสองบรรทัดนี้ เท่ากัน เท่ากัน เพราะว่าโจทย์บอกว่าเท่ากับตรงนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นสองบรรทัดนี้ก็เลยเท่ากัน ดังนั้นเราจะได้สมการออกมาว่า สามส่วน ห้า x นะครับ เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณ x บวก ห้าร้อย แบบนี้ อ่า แบบนี้นะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นเราจะแก้ยังไงครับ ถ้าเป็นแบบนี้ เจอตัวข้างล่างทั้งสองอันแบบนี้นะครับ เราจะย้ายไปคูณครับ โดยเอาสองที่อยู่ข้างล่างฝั่งนี้ก็ขึ้นมาคูณกับข้างหน้า มากับมาคูณตัวนี้ ห้า ที่อยู่ข้างล่างตัวนี้ก็ขึ้นมาคูณกับ มาขึ้นมาคูณกับฝั่งนี้ ก็คือเป็นแบบคูณไขว้ขึ้นมานะครับ เอาตัวนี้ขึ้นมาคูณกับอันนี้ อันนี้ก็เอาขึ้นมาคูณกับอันนี้ คูณสลับกัน เพื่อไม่ให้ไม่ไม่ให้มันมีข้างล่างนะครับ เพื่อไม่ให้มันมีข้างล่าง โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ นะครับ คูณอยู่กับใคร คูณอยู่กับ สอง ส่วนอันนี้มี อันนี้หนึ่งก็หายไปเนาะ ก็จะเป็น x บวก ห้าร้อย นะครับ เอาใครมาคูณ เอา ห้า ขึ้นมาคูณนะครับ โดยเอา ห้า มาคูณ เอา ห้า ขึ้นมาคูณ อ่า เอา ห้า ขึ้นมาคูณก็จะได้แบบนี้ อ่า สาม เอ็กซ์ คูณกับ สอง ก็กลายเป็นเท่าไหร่ กลายเป็น หก เอ็กซ์ นะครับ ส่วนตัวนี้เวลาคูณก็คูณให้หมดในวงเล็บ ห้า คูณ x ก็ได้ ห้า เอ็กซ์ นะครับ บวกกับ ห้า คูณ ห้าร้อย ก็ได้ สองพันห้าร้อย นั่นเอง ห้า ห้า ยี่สิบห้า แล้วก็เติมศูนย์ไปสองตัวได้ สองพันห้าร้อย นะครับ จากนั้นเราก็จะย้าย ย้าย x มาหา x เพราะว่ามีตัวเลขอยู่ฝั่งนั้นฝั่งเดียว ก็ย้าย ห้า เอ็กซ์ มาหา หก เอ็กซ์ ก็จะได้เป็นฝั่งนี้มี หก เอ็กซ์ ตรงนี้ไม่มีเครื่องหมายอะไรใช่ไหมครับ ก็ย้ายมาลบ ก็จะเป็น หก เอ็กซ์ ลบด้วย ห้า เอ็กซ์ นะครับ เท่ากับ สองพันห้าร้อย นั่นเอง สองพันห้าร้อย นะครับ ดังนั้น อ่า หก เอ็กซ์ ลบ ห้า เอ็กซ์ ก็จะเหลือ x เดียว ก็จะได้ว่า x เท่ากับ สองพันห้าร้อย นั่นเอง สองพันห้าร้อย นะครับ ได้ x สองพันห้าร้อย ซึ่ง สองพัน x ก็คือจำนวนไก่ของนายชู เพราะฉะนั้นนายชูก็จะเลี้ยงไก่อยู่ สองพันห้าร้อย ตัวนะครับ เลี้ยงไก่อยู่ สองพันห้าร้อย ตัว ส่วนนายชม นายชมบอกว่าเลี้ยงไก่มากกว่านายชูอยู่ ห้าร้อย ก็คือ x บวก ห้าร้อย ตัว เพราะฉะนั้นนายชมก็จะเลี้ยงไก่อยู่ อ่ะ นายชมก็จะเลี้ยงไก่อยู่ บวกไป ห้าร้อย อะครับ ก็คือ สองพันห้าร้อย บวกด้วย ห้าร้อย นั่นเอง ก็คือเท่ากับ สามพัน ตัวนะครับ ก็แสดงว่าในในชูเลี้ยงไก่ สองพันห้าร้อย แล้วก็นายชมเลี้ยงไก่ สามพัน ก็ต่างกัน ห้าร้อย โดยที่มีนายชมเยอะกว่า ห้าร้อย ตรงตามเงื่อนไขนะครับ ตรงตามเงื่อนไขนั่นเอง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อนี้นะครับ ก็นักเรียนก็บันทึกทั้งเก้าอันนี้ลงไปในสมุดนะครับ แล้วก็รอส่งตอนตอนเปิดเรียนนะครับ แล้วก็บอกไว้ก่อน บอกไว้เลยนะครับ ในคลิปนี้ก็เดี๋ยวเปิดไปคาบแรกที่เจอกันครูก็จะสอบเก็บคะแนนเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ การแก้สมการเนาะ สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนี่แหละนะครับ โอเค แค่ก็เอาไว้คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป เจอกันใหม่ที่โรงเรียนนะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะมีงานส่งครูแล้วกันเนาะ จดตามในในคลิปนี้ทั้งสามคลิปนะครับ เจอกันใหม่ในในคลิปต่อไป หวังว่าคงจะไม่ได้ทำ แล้วก็เจอกันใหม่ที่โรงเรียนแล้วกัน โอเค เอาไว้เท่านี้ สวัสดีครับ